ไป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 ลูกไปไปไปเคลียร์ครับฐานเคลียร์ไปดึงไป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  นี่ครับพี่น้อง จุดลาบังไฟนะครับ
บังไหนเนาะสีเขียวเลยเนาะเนาะ
บรรยากาศหน้าฐานนะครับ เอฟซีนะครับช่วยกันให้กำลังใจนะครับทีมงานกอดก้อนเมฆบั้งที่สองนะครับ
แม่ทอง
นะครับมือต้อ มือต้อนะครับของกอดก้อนเมฆนะครับพี่น้อง
พี่ลี่อย่างเดียวครับพี่น้อง
นะมือต้อครับว่าจะไหนครับมือนี้ที่รีบอ
เออ จะลำบายแล้วนะพวกบังมาเลย
ครับมันมานครับ
ต่อฐานเร็ว
อาเท ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายทำคะแนนได้เยอะๆด้านหน้าด้านหลังปลอดภัย ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายทำคะแนนได้เยอะๆ คนอยากอยู่ลงท่งเขียวเบิกสะบัดของทีมงานกอดก้อนเมฆจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
กินเลยที่ ไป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 ลูกไปไปไปเคลียร์ครับฐานเคลียร์ไปดึงไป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 
ไปไปลูกไปไป
อ่า ขอโทษดีจริงๆ
เรื่องของการเดินทางนะครับกอดก้อนเมฆนะพี่น้อง
นี่เลย การเดินทางเร็วมากๆ กอดก้อนเมฆ จะมาสุดท้ายเราไปเกี่ยวยอดนะครับแต่ว่าก็สุดแล้วนะ บินได้สุดแล้ว ล่างไปล่างไป
เออแต่จะมันถึงงามนะครับ
สุดยอดของการเดินทางนะครับ ในน้องเพิ่นนะครับ ผลที่เป็นประการใดนะครับ
ล่างไปลูกล่างไป
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
เจ็บจับเดี๋ยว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  รอเช็คด้วยกันเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้ครับ มาลุ้นครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อท่านเด้อ
ลุ้นกันก่อนนะครับเป็นไปตัดสากหรือไม่นะครับพี่น้อง
ให้ให้มันเช็คละเอียดก่อนท่าน มันตกบ่ไกลดอกไฟบางนี่
เอาในงานนี่เบิ่งหางเด้อ
แต่หางส่วนหนึ่งปลิวออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอเล่า
นี่นี่หางอยู่นี่ฮะตาเป้าเห็นเราบ่หาง เห็นแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่
ครับ
มันหางหมดเลย
นี่มันเจอแล้วเจอแล้วเจอลงมานี่แม่
ตามก่อนเราตามก่อน
รอต่ำๆก่อนนะท่านเด้อ
เวลาก็ล็อกไว้แล้วแหละ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่นะ
โอ้นี่เด้บักไฟ
เจอแล้วเจอแล้วเจอลงมานี่
อ่า ได้เท่าไหร่ละตอน คิดว่าเราไม่ขาดน้ำบ่
ครับเป็นไฟตัดฟากแล้วก็หางขาด เฮ้ เพราะว่าหางส่วนนี้ควบคุมแล้วนะครับ บอกอ่าเบิ่งเด้อนี่ เพราะว่าหางมันขาดตัวลงไปเขารอพี่น้องแล้วนะครับ
จับเหล้าบ่ครับ
พอบอกแล้วก็จับที หยุดตีแล้วนะครับเพราะว่าเล่าขาด เล่าขาดหางขาดก็หยุดตีท่าน นี่นี่เล่าขาดหางขาดนะครับนี่เลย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 
นี่เล่าเรื่องหัวเฮานี่เล่าเรื่องหัวนี่
อ่านี่เล่าส่วนหนึ่งนะครับถึงสามส่วนเวลาหกสิบคะแนน นี่ละอยากให้ นี่เล่าเรียน อ่า นี่
หกสิบวีนะครับเป็นบั้งไฟตัดซากหางขาดนะครับ
รับทราบ
เตรียมใจให้ทีมงานกอดก้อนเมฆสู้ระวังต่อไปนะครับ